สิ่งที่ฉันเจอ สิ่งที่ฉันเห็นเต็มตา เฝ้าแต่คิดและภาวนาให้เป็นแค่ฝันร้ายแต่ในที่สุดคือเรื่องจริงที่ฉันไม่อาจหลอกหัวใจ ได้ ก็คือเธอ เธอและเขากับภาพที่ปวดใจ
เธอจะรู้บ้างไหม สิ่งที่เธอนั้นทำไป มันทำร้ายและทรมานต่อตัวฉันแค่ไหน จิตใจก็แหลกไม่เหลือดีจนมันไม่อาจจะฟื้นคืนได้ สิ่งที่เหลือ จากวันนี้ทำฉันเป็นแค่เพียง
แค่สิ่งมีชีวิตที่มันไม่มีหัวใจ แค่สิ่งที่เดินไว้ แต่หาทางไปไม่เจอ
สิ่งมีชีวิต ที่จิตใจแหลกแล้วไปตรงเธอ มีแต่ช้ำและปวดร้าวที่ได้มาจากเธอแทนที่ ใจ
ไม่รู้ว่าเรา ได้เวลาต้องเลิกกันความปวดร้าวและทรมานยังกัดกินลงไป สิ่งดีที่สุดที่ฉันมี คือวันนี้อาจหยุดหายใจ ได้ แต่ก็รู้ว่าสุดท้ายตัวฉันเป็นแค่เพียง
มีชีวิต ที่มันไม่มีหัวใจ แค่สิ่งที่เดินไว้
แต่หาทางไปไม่เจอ
มีชีวิต ที่จิตใจแหลกแล้วไปตรงเธอ มีแต่ช้ำและปวดร้าว
ได้มาจากเธอ
แทนที่ใจ ขอบคุณครับ ร้องมาตั้งนาน เพิ่งรู้ว่าพื้นมันลาดพื้นมันเอียง
ใช่ใช่
เวทีมันไม่เท่ากันนะครับถ้าดูว่าผมเตี้ยกว่ามันไม่ใช่ที่จริงแล้วสูงเท่ากัน
อย่างนี้ สูงกว่า
พี่ขอยืมท่านนี้ได้ไหมจะได้ จะได้สมศักดิ์ศรี ไอ้ยะ ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับหอมแก้มดีไหมเนี่ย
ตลอดตลอด
ขอบคุณมากนะครับ
ทำบ้างได้ไหมอ่ะ
ถ้านานกว่านี้ต้องแบบนี้แน่นอน <laughs> ขอบคุณมากนะครับ
ขอทำแบบพี่เมื่อกี้ได้ไหมฮะ น้องแพรวา
ไม่แต่หรอคะ
ขอแก้มได้ไหมอ่ะ รอเล่นนะฮะ อันนี้เนี่ยไปเอารับก่อนรับก่อน
เอาแค่ว่าดอกไม้แต่คนอะไรของพี่นะ
แพรวารับดอกไม้นะเดี๋ยวเงินเดี๋ยวพี่เก็บไว้ให้เอง นะฮะก็ วันนี้ครับน้องไทยฮะ
ครับผม
ทำไมพี่ดูตัวเตี้ยไปเลยฮะ
ไปอยู่ข้างบนเหรอ
อ๋อยืนข้างบนด้วยนะฮะไทยยืนตรงนั้นแหละดีแล้วฮะ
อ๋อ เอาพี่ต้ายืนตรงนี้แล้ว ตรง
เราเล่นนะวันนี้เรามีของรางวัลมาแจกให้
อืม
นะครับเป็นของที่เขาบอกว่าเต๋ากับคชาชอบนอนกอดด้วยกัน
ค่ะ
ผมก็งงนะ เขานอนกอดคิตตี้ด้วยกันด้วยเหรอฮะ
ตาขเฉา
อ๋อฮะเขาบอกอ๋อจริงๆเป็นเฮียป้องเขานอนกอดอยู่ข้างหลังนะ เราเล่นนะฮะแล้วทำไมเขาต้องมีเต๋าคชาด้วยอ่ะมันคืออะไรฮะ
เขา
เขาเป็น
อยู่ด้วยกันแล้วเขาน่ารักมันไม่ใช่
เพื่อนกัน อ๋ออยู่ด้วยกันแล้วน่ารัก
อยู่ด้วยกันแล้วเป็น moment ที่น่ารักมาก
ใช่เขาเป็นเพื่อนที่น่ารักต่อกัน
อ๋อ
ใช่ไหม ตาขเฉาตาขเฉา
แล้วก็มีอะไรฮะแพรวาเฟวา ไทยไม่มีบ้างเหรอฮะ
มี
ใช่อย่างเงี้ย
ให้กับพี่อ้ำใน
อ๋อ
พี่ตายังไม่มา
อัมพัชราภาพเนี่ยนะ ครับก็เดี๋ยวเรา จะแจกกันอันนี้นะครับ คือถ้าแจกเฉยๆเนี่ยผมว่ามันก็กระจอกไปหน่อย จริงว่ากระจอกไปหน่อยนะครับก็เดี๋ยวเราแจกให้แบบคนที่มีความสามารถแล้วรัก
ยังไงครับ
AF8 จริงๆต้องคู่ควรหน่อยนะครับก็
นี่ ต้องเล่นเกมใช่ไหมครับพี่ตา
ต้องเล่นเกมกันหน่อยนะครับก็เดี๋ยวขอนะครับใครอยากได้มั้งใครอยากได้ไหม เขาบอกว่าให้ไทยเนี่ยจุ๊บมันทีหนึ่งก่อนนะ
จะมีใครเอาไหมเนี่ย
เดี๋ยวจะเปิดน้ำลายไปนะฮะใครอยากได้ไหมใครอยากได้นะครับขอมาบนเวทีสองคน
สองคน
มาเลยฮะมีไหม
คนเราเหยียบกันนะครับ
เอาไหมฮะมาไหมฮะ มาเลยฮะมาแล้วหนึ่งสองสามสี่มาไหม
หนูเอาเองก็ได้
โอ้ไม่มีใครมาเลยเอางี้แล้วกันฮะ ไม่มีใครเล่นกับเราเลย
ยังไงครับพี่ตา
ไม่ให้ความร่วมมือเลยเอาไหมขึ้นมานะครับตบมือหน่อย อ๋อมีคนเดียวนะ
สวัสดี
โอ้โหเฮ้ยพี่บันไดอยู่ตรงนู้น
นี่
พี่ hardcore มากเลย
โอ้โห
โอ้โห ผมจำหน้าพี่ได้
ใครนี่
ใครนี่
ผมไปเวทีไหนเนี่ย ผมที่ไหนผมก็เจอพี่
แต่พี่ก็น่ารักนะพี่ตา
พี่ชื่ออะไรครับ
อ๋อ
แน่ไงล่ะ
อะไรอะปลาร้าอะไรนะ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
พอลล่า
เราหยอกนะหยอกนะครับ
พอลล่านะพอลล่ารัก AF8 ไหม รักมากนะครับต้องแสดงความรัก AF8 หน่อยนะครับ
ยังไงครับพี่ตา
การรัก AF8 นะครับพอลล่าถือไว้ก่อนนะครับ การรัก AF8 ต้องทำ ไม่เป็นไรพี่ผมอยากเล่นกับพี่ มา AF8 เนี่ยต้องมีการแสดงสัญลักษณ์ AF8 AF8 เนี่ยเวลาสัญลักษณ์คือเลข8เวลาทำสัญลักษณ์เลข8เนี่ยต้องทำอย่างนี้ครับ
ใช่เหรอ
นี่ฮะ ง่ายไปนะครับ พี่พอลล่าทำได้ไหม แล้วพี่พอลล่าเนี่ยไหนๆก็ชื่อพอลล่าแล้วนะครับพี่ต้องทำหน้าเซ็กซี่ที่สุดในชีวิตด้วย
ปัง
โอเคไหม
ปัง
เอาอันนี้ปัญญาอ่อน พี่ต้องตี พี่เอาใหม่เอาใหม่พวกเราอยากดูไหม ตบมือพอลล่าได้ เดี๋ยวดนตรีครับขอแบบเซ็กซี่หน่อยดนตรีพร้อมยังฮะขอแบบเซ็กซี่หน่อยอะไรก็ได้นะฮะ พร้อมยังฮะ พอลล่าขึ้นไปยืนเลยฮะ ขึ้นยืนตรงนี้ฮะเดี๋ยวได้เดี๋ยวผมทำให้ดูพอยังฮะพร้อมยังฮะเดี๋ยวให้แพรวา
ได้ครับผม ถือให้
สาธิตให้ดูหน่อยฮะอ๋อไม่ต้องนะฮะมาพอลล่าขึ้นมา
มา
พร้อมยัง
นี่มี option เพิ่ม accessory เยอะ
อ๋อเดี๋ยวลูก ผัวด่าด้วย
เดี๋ยวผัวด่าว่างั้น
บอกผัวว่าจะไปงานบุญใช่ไหม บอกว่าไปทำ ไปปฏิบัติธรรม สำนักชี อ๋อ นี่อยู่สำนักชี อ่ะพร้อมยังพอละ พร้อมยังฮะ
หลบให้พี่เขาก่อน
หนึ่งสองสาม พอลล่าปวดอื่นหรือเปล่า ไม่เป็นไรฮะตบมือให้พอลล่าหน่อย
สุดยอดเลยครับสวัสดีครับ
เอาเลยครับ ดีแล้วครับขอบคุณมากครับนะฮะก็วันนี้ไม่มีอะไรนะขอบคุณน้องแล้วก็ขอบคุณแพรวาด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับ ก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับครึ่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามีเพลงจากหนุ่มหล่ออีกหนึ่งคนนะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่หล่อที่สุดในที่นี้แล้ว นะเขาชื่อว่าต้านั่นเอง <laughs> อ๋อ ล้อเล่นนะฮะล้อเล่นนะครับวันนี้ไม่ได้มาร้องเพลงนะครับ แฟนกับ คชาขอเสียงหน่อย ไปเจอเขาได้เลยครับ